สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ คืออะไร เดี๋ยววันนี้เราไปตามหาคำตอบกันครับ นี่คือชื่อหรือสัญลักษณ์ที่ใช้กับสินค้าที่มาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจง นั่นก็หมายถึงเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่มีเรื่องราว มีชื่อเสียง คุณภาพ และแหล่งที่มาของสินค้านั้นๆ เปรียบเสมือนแบรนด์ของสินค้าท้องถิ่น อิ่มกายสบายใจ Central GI เดี๋ยววันนี้จะพาไปชิมของอร่อยๆ ชิวๆกันครับ เริ่มจากข้าวหอมปทุมธานี ข้าวนุ่มค่อนข้างเหนียว มีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง
สำหรับประชาชนผู้บริโภคข้าวขาวข้าวหอมข้าวกล้องนะครับผมข้าวหอมปทุมธานีหนึ่งข้าวหอมปทุม จี ไอ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้ที่สนใจนะครับผม
กล้วยหอมทองปทุม ผลสุกสีเหลืองทองนวล เนื้อเหนียวแน่น รสชาติหอมหวาน ปลาสลิดบางบ่อ ลำตัวสีดำเข้ม เนื้อปลาแน่น มีไขมันแทรกในเนื้อ สีขาวอมชมพู
ลักษณะพิเศษของปลาสลิดบางบ่อ ก็คงต้องบอกว่าแร่ธาตุน้ำจืดกับน้ำเค็มที่ผสมผสานกัน แล้วก็ปลาที่เลี้ยงด้วยธรรมชาติเขาจะมีเรียกว่ากล้ามเนื้อที่แข็งแรง ความสำคัญที่เรียกว่าละเลยไม่ได้เลย การแปรรูปเป็นสิ่งสำคัญนะ มันเป็นสองปัจจัยที่ทำให้ปลาสลิดบางบ่อของเราอ่ะเป็นที่รู้จัก
ส้มโอนครชัยศรี รสชาติหวานอมเปรี้ยว เมื่อรับประทานไม่ขมหรือรสซ่า
ด้วยสภาพภูมิอากาศแหล่งน้ำและดินนะคะ ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุแล้วก็แหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ทำให้ส้มโอมีรสชาติหวานแหลมไม่ขมค่ะ
เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ด เครื่องปั้นดินเผาสีส้มอ่อน จนถึงแดงอมส้ม แข็งแกร่ง ทนทาน จี ไอ สินค้าแห่งความภาคภูมิใจของคนท้องถิ่น นครปฐม ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรปราการ